นี่ครับผม โอ้โห มันดิ้นจน ขออนุญาตพี่น้อง นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ พี่น้อง โอ้โห ปลาค่อใหญ่ติดตาครับ เห็นบ่พี่น้อง ติดตาครับ คันบ่ติดตาบ่อยู่เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้คนล่าหนูครับผม สิพามาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดนะครับเนาะ เบ็ดปลาค่อนะครับผม ใส่เหยื่อเขียด ช่วงนี้ก็ราว 5 โมงกว่าแล้วครับผม ค่ำแล้วครับ นี่ครับ เบ็ด 60 หลังครับ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี่ 10 หลังครับผมพี่น้อง นะครับ เพราะว่ามื้อนี้มาใส่เบ็ดโดยเฉพาะ กับเขียดมีหลายนะ ก็เลยเอามาตั้ง 60 หลัง ลองเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมานเนาะ เป็นไง เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับผม หมายเฮาก็เป็นซี่ครับผม นี่ครับ หมายเฮาก็เป็นคลองน้ำถิ่มคือเก่าครับผมนี่ นะครับผม คลองน้ำถิ่มข้างหน้า เพราะทางนี้เป็นเฮ็ดนาแล้วครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นเฮ็ดนาแล้ว เฮาก็มาใส่คลองน้ำถิ่มคือเก่าครับนี่ เพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำลงในหนองหมดครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม นี่ครับ ร่องเหมืองเป็นซี่ครับ เป็นคลองน้ำถิ่มยาวพู้นครับ เดี๋ยวส่องเบิ่งสิเป็นจั่งใดอะ คันมันเหลือเฮาก็ไปใส่คลองหัวตัดไว้นะครับเนาะ เอิ้นคลองขวางนะครับเนาะ ไป เพื่อเป็นการเสียเวลาใส่พี่น้องเบิ่งนะครับผม จักหลังแรกแหกหมานเฮามื้อนี้ ที่ใส่หม่องนี้ครับ น้ำวนนี่พอดีครับ ปลามันมาเล่นน้ำนี่ พักเล่น นี่ครับ เหยื่อเขียดได้พี่น้องนะ นี่ครับ ไอ้ยะ เรียบร้อย หลังแรกมาครับผมพี่น้อง ไป บรรยากาศงามๆครับ ภูเขา ลพบุรีก็มีภูเขาอยู่ครับผม นี่ครับ ไปพี่น้อง ใส่เบ็ดนำกัน ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวบ่ทันแล้ว พี่น้องเอ้ย เอาละครับ หลังแรกเฮา อยู่ไทยพี่น้องเบิ่งวันนี้ครับนี่ เอาละครับผม เกาะตาลงงองเลย มาแล้วพี่น้องเอ้ย พูดนะ พูดนะ เป็นไงครับ อื้อหือ ตัวแรกเข้ามาเลยครับผมนี่ เดี๋ยว ปั๊บ ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม โอ้ย ใส่เบ็ดต่อครับผมนี่ ใส่เบ็ดได้ห้าหลังติดได้ตัวนึงครับ ไปลุยกันต่อครับ นี่ครับ เสร็จครับผม สองหลังติดเลยครับพี่น้อง หลังตะกี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับนะ นี่ครับผม ตัวกำลังงามๆครับนี่ เอาเสร็จโก นี่ครับผม เรียบร้อย ตัวที่ 3 ของเราวันนี้ครับผม นี่ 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 โอ้ย นี่ครับผม <laughs> ใส่ป๊อกๆ ครับมื้อนี้ นี่ครับ ใส่งามอยู่ เบ็ดเฮาติดตานะครับ เห็นบ่ เบ็ดแต่งเฮาติดตาตลอดครับ เห็นบ่นี่ ติดตาตลอดครับ ไป หลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้อง นี่ครับ งามครับผม จะเก็บปลาได้พี่น้องเด้อ นี่ มาครับนี่ นี่ เดี๋ยว ไปเก็บปลาครับ นี่ฮะ เอาอีกแล้วครับผม ตัวที่สองแล้วครับของหลังนี่ ตัวหมาเลย หลังที่สองครับ นี่ ปลาค่อตัวงามเลยครับผม โอ้โห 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 นี่ครับผม นี่ เป็น 60 หลังใส่มันเบิดนะครับผม ใส่ได้แค่ 30 กว่าหลังครับผม พี่น้องเขาอยากเก็บปลานะครับเนี่ย ผมงามมากครับผม โอ้ พี่น้อง มันนี่บักใหญ่ครับผมนี่ จุบมาแล้วนี่ โอ้ นี่ครับผม โอ้โห บักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ค่อใหญ่ครับ โอ้โห ครับผม นี่เรียบร้อย นี่ ว้า นี่ครับ ติดตาครับ เบ็ดเฮา ปุ๊บ เรียบร้อย งามเลยครับผม นี่ก็ตาจะได้บาดนะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินเนาะ นี่ เห็นไหมพี่น้อง ใส่เบิ่ง นี่มา เบ็ดเฮานี่ เกาะตาตลอดครับนี่ นี่คือเบ็ดแต่งนะครับเด้อ เห็นบ่ เกาะตาครับ พี่น้องก็จะเก็บปลากันครับผม จับเขียดไปนำ ใส่เบ็ดไปนำเลย ยามเบ็ดครับผม จับเขียดไปนำเนาะ วิถีอีสานบ้านๆ ครับผม เบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมนะครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับ โอ๊ย อิหยังโดด โอ้ หนูท้องขาวลอยน้ำ เอ้า เอ้า ผม หลังนี้ฮะ เอาแล้วครับผมนี่ เอาใส่ไปบนหนึ่งได้ครับนี่ โอ้ หมานนะตัวนี้ นี่ครับผมนี่ ข้าจะเบิ่งหนูลอยน้ำ พี่น้องฟังบรรยากาศเสียงเขียด เคยยังเขียดอีแอะนะหน่อย นี่ครับ ได้ละ จับเขียดใส่เบ็ดนำ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ตัวมันฮ้อง ตื่นแสงไฟมา เซาฮ้องครับ นี่ครับ สอนบ้านนาเฮาครับผม อยู่แบบบ้านนอกบ้านนาเฮาครับเนาะ ไปพี่น้อง ยามเบ็ดต่อ โอ้โห เอาเลยครับพี่น้องหลังนี่ เอา คาแต่โม่อยู่พี่น้อง นี่ครับผม เอา โอ้โห ตัวงาม หัวใส่ไปเลยครับเบ็ดนี่ พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมครับนี่ ไป งามๆ มาเลยครับผม มีตัวงามๆ ครับมื้อนี้ 1 ขีด 2 ขีดครับผม โอ้ นี่ครับผม เอาพี่น้อง ไปเก็บปลาได้ครับนะ ครับผมพี่น้อง สรุปผลงานแลงนี่ครับผม ของคนล่าหนูครับผมนี่ ปลาค่อครับผม โล 8 ครับผมนี่ ใส่แพหลังครับผม ใส่เกียร์นี่ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เจอกันมื้อเช้านะครับเด้อ จะเป็นจังได พรานใบพามุดท่อครับ <laughs> เจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม พี่น้องครับผม คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผม หรือว่าอ้ายไหมลพบุรีครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนนะครับผม ยามเช้าครับ อากาศแจ่มใส ไปครับ บัดนี้เฮาสิไปยามเบ็ดกันครับผม นี่ครับ บรรยากาศ ขอถ่ายวิวงามๆ ครับผม นี่ครับ ลุ้นนำกันครับว่าเช้านี้เฮาสิหมานบ่ครับ เบ็ดเฮาเนาะ นะครับผม ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดกันครับผม ครับผมพี่น้อง ถึงหมายยามเบ็ดแล้วครับผม เอาละครับพี่น้องผม โอ้โห เบิดคืนก็จะได้ตัวนี้ครับผมนี่ พุ้น พุ้น เบิ่งมันไปพี่น้อง เบิ่งมันไป โอ้ย ไงเด้อ จะดิ้นเด้อ สิหลุด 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 อื้อหือ นี่ครับผมพี่น้อง สำหรับเช้านี้ครับ ตัวแรกเข้ามาแล้วครับผม โอ้ มาได้เช้ากันเลย ไปพี่น้อง ก็จะเก็บปลาครับ เดี๋ยวไปเท่ากัน เอาละครับผมพี่น้อง หลังนี่ นี่ เห็นไหมครับ พู้นน่ะ พู้นน่ะ นี่ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับผม ค่อใหญ่ครับพี่น้อง ได้เก็บปลาครับผม โอ้ย นี่ครับผม โอ้โห มันดิ้นจน ขออนุญาตพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวนะพี่น้องได้ นี่ครับ เห็นปะ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ พี่น้อง โอ้โห ปลาค่อใหญ่ติดตาครับ เห็นบ่พี่น้อง ติดตาครับ คันบ่ติดตาบ่อยู่ได้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ ขอตาอย่างเดียวครับเบ็ดเฮา นี่เบ็ดแต่งครับผม นี่ครับ ตำรามาจากพรานสารนะครับเด้อ เบ็ดแต่ง เพิ่นเป็นคนสอนมานะครับเนาะ นี่ โอ้ รุ่นนี้ครับ อยู่ ไปพี่น้อง มาเก็บปลาด้วยครับเด้อ นี่ โอ้ สุดยอดเลย ครับผม พี่น้อง ยามไปต่อครับผม ขออนุญาตบ่ใส่มือถือ โอ้ เอาเลยครับผม โอ้ สองหลังเฮี้ยงกันเลยครับนี่ พี่น้องนี่ นี่หลังหนึ่ง โอ้โห เอาจนจังครับผม พุ้น แล้วก็พุ้นหลังหนึ่งครับ สองตัวคู่เลยครับผมนี่ นี่ครับผมพี่น้อง เห็นเบิ่ง ชัดๆเลย ครับ แล้วก็หลังหนึ่งอยู่พุ้นนะครับ ติดน้ำกัน ตามๆอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เอา เดี๋ยวให้เก็บปลาตัวนี้กันครับ เอาไปเก็บนำกันเลยครับ เพราะมันบ่หลุดอยู่แล้ว นี่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง สั่นได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับผม สองตัวติดกันเลยครับผม นี่ครับ ไปเท่ามันกอดตาครับผมนี่ เอาไปพี่น้อง เก็บปลาครับผม ครับพี่น้อง สรุปผลงานเช้านี้ครับ นี่ครับ ปลาค่อ สอง สี่ เจ็ดตัวครับผม เช้านี้ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ อันนี้ผลงานเมื่อคืนเด้อครับ แล้วก็ฝากช่องคนล่าหนูด้วยนะครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผลงานเช้านี้คนล่าหนูนะครับผม คลิปนี้ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ